แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 8 กุมภาพันธ์ 2566 มาอัปเดตความคืบหน้าการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ โดยกำหนดการโอนครั้งต่อไปเป็นครั้งที่ 10 นะคะ โดยจะโอนจ่ายในวันพรุ่งนี้ 9 กุมภาพันธ์ 2566 โดยธนาคารออมสินได้โอนจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยแล้ว 9 ครั้งนะคะ 383,047 ครัวเรือน เป็นเงินกว่า 2,460,947,000 บาท เมื่อวันที่ 20 24 31 มกราคม และ 1 2 3 6 7 8 กุมภาพันธ์นะคะ ไม่สามารถโอนเงินได้จำนวน 17,297 ครัวเรือน เป็นข้อมูลณวันที่ 8 กุมภาพันธ์เวลา 16:30 น.และเตรียมโอนจ่ายเงินให้แก่ผู้ประสบภัยรอบต่อไปดังนี้นะคะ ครั้งต่อไปเป็นครั้งที่ 10 นะคะ ปภ.ได้ส่งบัญชีรายชื่อ ครัวเรือนผู้ประสบภัยในพื้นที่ 9 จังหวัด ได้แก่เชียงราย นครนายก หนองบัวลำพู สุราษฎร์ธานี ขอนแก่น ปราจีนบุรี หนองคาย สุพรรณบุรี และยโสธร โดยให้ธนาคารออมสินจ่ายเงิน 52,587 ครัวเรือน เป็นเงิน 381,555,000 บาท โดยคาดว่าจะจ่ายเงินได้ในวันพรุ่งนี้ 9 กุมภาพันธ์นะคะ ทั้งนี้ปภ.อยู่ระหว่างส่งตรวจความถูกต้องของเลขประจำตัวประชาชน 27 จังหวัด จำนวน 88,722 ครัวเรือน จำนวนเงิน 500 กับอีก 1,876,000 บาท ได้แก่จังหวัดสุโขทัย ระนอง น่าน เพชรบูรณ์ ตรัง นครราชสีมา บุรีรัมย์ ลำพูน สิงห์บุรี อุบลราชธานี ฉะเชิงเทรา ราชบุรี เชียงใหม่ มหาสารคาม สตูล ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ เลย สระแก้ว อ่างทอง เชียงราย สมุทรสาคร ชลบุรี นนทบุรี ลพบุรี นครปฐม และพระนครศรีอยุธยานะคะ ขอให้ผู้ประสบภัยที่ได้ยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือ ตรวจสอบบัญชีธนาคารของตนเองว่ามีการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนหรือไม่ ถ้าหากยังไม่มีการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ขอให้ท่านรีบดำเนินการโดยด่วนนะคะ เพื่อให้การจ่ายเงินเป็นไปด้วยความรวดเร็วสำหรับประชาชนที่ได้ยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถติดตามผลได้ที่เว็บไซต์ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โทรศัพท์ 026373511 นะคะ อัปเดตคืบหน้าตารางการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ครั้งที่ 10 ในวันพรุ่งนี้ 9 กุมภาพันธ์นะคะ